Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องนะฮะลุ้นกันว่าจะอ่าของเพิ่งส่งมานะเพิ่งได้รับของนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขายกมาแกะข้างล่างนะกล่องกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่ โอ้โห อ๋ออ่านี่มาแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ไปรายการนะผมขอผมขอพี่เขามานะ ขอศูนย์จองมานะครับนะ เป็น สมเด็จขาโต๊ะ นะฮะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ล้อหลวงปู่โต๊ะนะครับนะ นี่ของหลวงพ่อพัดนะครับนะ เดี๋ยวขอใบรายการพี่ขึ้นมานะมาเก็บไว้นะฮะตัวเองไม่มี ตาม เก็บใบรายการอยู่นะแต่ละรุ่นนะของหลวงพ่อพัด อ่านี่อะไรเอ่ย โอ้โหอะไรเนี่ยอืม มากล่องใหญ่มาก เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ชุดกรรมการ นะครับน่าจะเป็นชุดกรรมการ พระปิดตา จัมโบ้ปลดหนี้นะครับเดี๋ยวชื่อรุ่นนะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะว่าชื่อรุ่นอะไร ผมจองมาทั้งหมดนะครับก็ กี่ชุดเอ่ย จองมาทั้งหมด เจ็ดชุดนะครับมีของ ลูกค้าอยู่สองชุด นะครับมีของลูกค้าอยู่สองชุด เดี๋ยวเลือกให้พี่เขาก่อน อืมกล่อง ด้านในเนี่ยเขาน่าจะอ่า เขาน่าจะใส่พระมาไม่อันนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า ไม่มีของรองมาหรือเปล่าเนี่ย อืม แล้วก็รายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี่พี่เขาก็จองกับผมมานะครับเนี่ย เออแต่ทำไมแปะเป็นรายการที่สองอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูใบรายการเดี๋ยวเอาใบรายการมาให้ดูครับใบรายการนะครับ ปลดหนี้เศรษฐี เจ้าคุณพัฒน์ร้อยปีนะครับ พี่เขาก็จองกับผมมา เดี๋ยว พี่เขาจองรายการอ๋อนี่อ๋อ อ๋อนี่เป็นรายการที่สองนะครับนะ เป็นองค์ครูนำเลิกตะกรุดทองคำห้าดอกนะครับ จัดสร้าง อยู่ที่ อะไรหนึ่งหนึ่งหกแปดอ๋อ หนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะครับนะ ก็จะลุ้นนะครับนะ ลุ้นทั้งหมดมีอยู่สามพิมพ์ด้วยกันนะครับนะ ก็จะเป็นรูปประมาณอยู่ด้านบนนี้นะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับลุ้นว่าจะได้แบบไหนนะครับ รายการที่หนึ่งกับที่สองนะครับ แต่รายการที่หนึ่งเนี่ยสร้างแค่ ยี่สิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับตะกรุดทองคำสามดอกนะครับนะ แล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับรายการที่ห้านะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับมี อ่าเป็นลายเสือดำเสือเหลืองเสือขาวนะครับ จัดสร้างอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับนี่ตามนี้นะครับผมจองมาทั้งหมด เจ็ดชุดนะครับ ให้พี่เข้าไปแล้วนะครับสองผมก็ยังเหลืออยู่ห้าชุด อันนี้ก็รายการ อันนี้ของพี่เขา เดี๋ยวจะได้ รออีกนำเลิกนะครับมาเมื่อไหร่ไม่รู้รุ่นสิริมงคลนะครับ ก็จะได้ส่งให้พี่เขาอย่าเพิ่งเบื่อนะครับนะอย่าเพิ่งเบื่อช่องผมนะครับนะ ช่องผมเป็นช่องปิดตานะครับนะเป็นช่องพระปิดตาโดยตรงเลยนะฮะอ๋อ นี่นะครับตกกล่องก็จะมาประมาณนี้มาแบบนี้นะครับนะ แต่ด้านในจะเป็นสกรีน สติกเกอร์สีทองนะครับเป็นหน้าเสือ พิมพ์คำว่าทีมสิบเอ็ดเสือการันตีนะครับนะเดี๋ยววันนี้มาแกะให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะส่วนราคาก็ ทักมาสอบถามได้ไม่แพงนะครับนะผมได้มาราคาก็ถูกอยู่นะครับรุ่นไหนมาแพงผมก็ บวกแพงนะครับรุ่นไหนมาถูกผมก็ขอบวก บวกราคาถูกไปนะครับนะแบ่งปันกันไปนะครับ ให้เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมนะ แต่วันนี้มาแกะให้ดูกันหนึ่งชุดมาในกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้เลยนะครับนะ นี่นะฮะนะเนี่ยมัน เขาลองมาไม่ดีนะครับนะเขาลองมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ท่านบำเพ็ญศีลมาประสบการณ์
แต่ซีนซีมาดีมากนะครับ ซีมาดีมากนะครับแต่ เขาลองด้านในมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หลวงพ่อพัดท่านเข้าไปกราบกรานฝากตัวเป็นศิษย์ท่านกับพระอาจารย์ทุกองค์ พระอาจารย์ของท่านเมตตาก็มอบวิชาเมตตาอยู่คง จนบรรลุปลุกเสกวานผงเรียนวิชาอยู่ยงก็คงเป็นตำนานเมืองสี่แคว กระแสสิน ยังไม่สิ้นพระเถราจารย์หลวงพ่อพัดท่านมีอภิญญาณแผ่สาย
เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนะมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับนะ ชุดกรรมการนะครับถ้าเป็นทีมของทีมสิบทีมสิบเอ็ดเสือสร้างก็เป็นลายเสืออย่างแน่นอนนะครับนะ
อุทิศตน สร้าง
อ่า
ตามพระศาสดา อายุเก้า
เห็นไหมเพราะลองมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ
สิบห้า
โอ้นี่เป็นฟองเขาใส่ฟองน้ำมาแบบนี้นะครับ
แกร่งด้วยวิชามีทั้งเมตตามหา
นี่แต่สวยนะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ
ขอได้วายรับ
พิมพ์จัมโบ้นี่
ให้สุขสมหลวงพ่อพัด
อ่าประมาณนี้
หมดทุกสุขสมมีแต่รวยมีแต่รวย
อืม
ตะมะถังปะกาสันโต
โอ้โห
คือพระยาไกรสอนราชสิงโห
สวยนะครับ
ขาอาหะ
สวยอยู่นะ
นาคา
นี่เห็นไหม สวยนะ อ่ะเดี๋ยวผมหยิบ ในนี้มาให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวขอขอเอาออกก่อนนะ เพราะว่าซูมซูมพาด้านหลังนะครับนะ อ่านี่ครับ เป็นพิมพ์ จัมโบ้นะครับกระหนกข้างนะครับ นี่ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ฝัง เม็ดพลอยนะครับนี่เห็นไหม เนื้อนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับ เป็นเนื้อว่านดอกทอง พิมพ์ของเขาเนี่ยเป็น รู้สึกว่าจะเป็นพิมพ์เหมือนกับพระปิดตา ที่ออกที่วัดสารคืนนะครับ นะ เป็นพิมพ์หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ กระหนกข้างแบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้คมชัดมากนะครับ นี่นิ้วมือติดคมชัดนะครับ เป็นทีมงาน ของ ทีมสิบเอ็ดเสือนะครับเป็นที่ปรึกษาสร้างนะครับรุ่นนี้นะครับจองไปก็หลายเดือนอยู่นะกว่าจะออกจองไปตั้งแต่ปีหกสี่ นะครับรุ่นนี้นะครับจองไปตั้งแต่ปีหกสี่นะกว่าจะได้นะครับนะ การจัดสร้างเขาก็ค่อนข้างนานนะครับ โอ้โหแต่รูปแบบสวยนะครับนะเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ อ่านี่ด้านหลังเป็นยัน ยันดวงไหม ใช่ไหม อ่านี่นะครับอยู่ด้านบนก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับตรงนี้เป็นยันพุทธซ้อนตรงกลางกลางพระก็จะเป็นยันดวงนะครับ เขียนว่าด้านบนเขียนว่าวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาชม ชมเลขโค้ดก่อนนะครับนะ อ่าเขาตอกกรรมการครับแล้วก็ตอก เอ่อตอกอะไรอะ ทอทหารไหมหรือว่ากอกอไก่ อ่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาดูได้คนก่อน ผมก็ได้หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขเฮ้ยหนึ่งหกแปดไหมแปดไหมอือหือหนึ่งหกหนึ่งนะครับนึกว่าแปดนะครับ อ่านี่ด้านล่างเขาเขียนไว้ว่า พระราชมงคลวชิราจารย์ เจ้าคุณพัฒน์ร้อยปี นะครับโอ้โหสวยนะ เออรุ่นนี้สวยจริงนะครับด้านหลังเขาออกแบบได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะ ตรงนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับนะ น่าจะเป็นกอไก่หรือเปล่า หรือว่าพอพอพาน นะฮะน่าจะเป็นพัดนะครับนะย่อมาจากหลวงพ่อพัดนะครับอ่านี่ สวยๆแบบนี้นะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์เป็นชุดกรรมการนะครับ อาองค์ที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวมารับชมองค์สีขาว นี่ลายเสือขาวเนื้อผงลบ ลายเสือขาว ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ ฝังเม็ดพลอยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนี่กระหนกของเขาเนี่ยค่อนข้างแบบคมนะ คมชัดมากนะครับคมชัดลึกมากนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวมาชมด้านหลังนะครับ อ่านี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ชมเลขโค้ดครับ หมายเลขสี่ครับ สี่ สี่ห้า ได้หมายเลขสองหลักครับหมายเลขสี่ห้านะครับ อ่า สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ โอ้โหการจัดสร้างก็ไม่เยอะนะครับแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้น นะครับ อ่าเดี๋ยวมาชม องค์สีดำนะครับลายเสือดำเนื้อใบลานนะครับ เป็นเนื้อที่ ยอดนิยมแล้วนะครับของพระปิดตารุ่นนี้นะครับ โอ้โหนี่เขาฝังเม็ดพลอยเยอะมากนะครับนี่เนี่ยเห็นไหม ฝังเม็ดพลอยเยอะ เยอะมากเลยนะครับคราบขาวๆนี่น่าจะเป็นคราบแป้งนะครับลองพิมพ์นะครับ นะฮะเห็นไหมเดิมๆเลยนะครับนะกระโหนกข้างของเขา คมชัดเจนแบบนี้นะครับ เนื้อดำใบลานนะครับลายเสือดำ เดี๋ยวมาชมเลขโค้ดกันครับ ต่อกรรมการตอกพอพานได้หมายเลขเก้า เก้า เก้าแปดโอ้โหได้หมายเลขเก้าแปดนะครับ หมายเลขสองหลักอีกแล้วนะครับนะ องค์ดำเนี่ยสวยที่สุดแล้วนะครับ สวยจริงนะครับ นี่เห็นไหม สวยจริงนะในกล่องเขาก็จะเขียนไว้ว่า พระปิดตา กนกข้างจัมโบ้ปลดหนี้เศรษฐี เจ้าคุณพัฒน์ร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์พศสองห้าหกสี่นะครับพอพระรุ่นนี้จัดสร้างอยู่ในปีหกสี่นะจองแต่ปีหกสี่นะเพื่อนๆรู้ไหม อ่าเส้นทางบุญนะครับด้านล่างนะเขียนว่า ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน อ่าเส้นทางบุญนะครับนะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับนะ ผมเหลืออยู่นะครับ สี่ชุด เป็นสีเดิมๆเลยนะครับใครสนใจอยากได้ นะจ๊ะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับราคาไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะนะ กว่าจะ กว่าจะได้มานะครับนานมากนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับทีมนี้สร้างนะครับสวยงามแน่นอนแต่ละรุ่นของเขา เก็บได้ผมให้รีบเก็บนะราคานี้ ราคานี้นะครับวันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไปเหมือนจัมโบ้หนึ่งนะครับ ผมบอกให้ อย่ามาว่าผมทีหลังนะผมบวกจริงๆนะ อ่า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปแบ่งปันพระนะแบ่งปันพระแท้แน่นอนนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกนะครับ อย่างชัดเจนปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้านะครับ โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ